การคัดกุ้งเป็นออกจากกุ้งตายนะครับ ก็ตักกุ้งนะครับ ใส่ตะกร้าแบบนี้ไว้นะครับ กุ้งที่ตายเพราะเวลาตักเนี่ยติดกุ้งเป็นด้วยแล้วก็ตักมาใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับ ใส่เสร็จ กุ้งตายมันจะจมน้ำนะครับ กุ้งเป็นมันจะว่ายน้ำแล้วก็กดหัวตะกร้าลงไปหน่อยหนึ่งปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะว่ายออกไปครับ นี่ครับ กุ้งตายมันก็อยู่ติดในตะกร้า เรายังสามารถเอามือช่วยกวักออกไปได้ครับ พอดีมีมือเดียวครับนี่กวักออกไปได้ ก็วิธีการคัดง่ายๆครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ